มาสัมพุทธัสสะ
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะที่เขากำลังพุทธาภิเษกวัตถุมงคลซีวูห้าตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับของอาจารย์สุบินที่อยู่ที่นี่นะผู้ชมก็ชมไปพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะพุทธาภิเษก
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถือว่าเป็นพิเศษสุดนะผู้ชมที่ชมอยู่นะ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ บัดนี้ที่ประชุมนี้ได้สมาทานศีลมีกายสงบมีวาจาสงบแล้วลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคลจุดเทียนชัย เกล้าขอประทานเมตตาเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าพระคุณสมเด็จผู้เป็นประธานแห่งพิธีได้โปรดเป็นองค์จุดเทียนชัย ท่านทั้งหลายกรุณายืนขึ้นในขณะที่หลวงพ่อสมเด็จได้โปรด ลุกขึ้นมาจากอาสนะเพื่อประกอบพิธีจุดเทียนชัย
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโรวโรสังโฆ มัคคราโช จะอิเจตังรัตนะตยังเอตัสสมานุภาเว นะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโส ที ภาวันตุเต
นี่ครับ คุณสมเด็จมีเมตตามากได้โปรดมามีธรรมปฏิสันถานกับพระเกจิคณาจารย์ทั้งหมด โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสมบูรณ์ ท่านเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสีวัดหงส์รัตนาราม ท่านอาจารย์พระครู
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะที่อยู่ที่นี่นะครับ
วิสารอุไพศาลพระเสนานิมิตอยุธยาองค์นี้
ตอนนี้เขามีพิธีพุทธาภิเษกนะผู้ชมนะที่
สืบตำนานมาจากหลวงปู่เกจิคณาจารย์ชื่อดังของอยุธยาพระพุทธหลายๆรุ่น
นะครับ จะเริ่มพุทธาภิเษกละนะดูโดยรอบสักนิดหนึ่งนะผู้ชมนะ
จากนี้ขอประทานอนุญาตเจ้าพระคุณเพื่อเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติผู้มีนามต่อไปนี้จุดเทียน เรียนเชิญท่านสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม จุดเทียนด้านหน้า องค์หลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์นี่นะครับ ท่านสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนรัฐมนตรีนะครับ เชิญท่านชุนณัฐเดช กางสุกุลและท่านพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาสองท่านนะครับ จุดเทียน เงินเทียนทองและเทียนนวหรคุณตามลำดับนะครับ ท่านสถาพรจุดเทียนชัยองค์กลาง
เป็นบรรยากาศนะเขาพุทธาภิเษกมงคลนะครับท่านผู้ชม
ท่านชุนณัฐเดช จุดเทียนเงินเทียนทองซ้ายขวาครับ
กดไลค์กดแชร์ได้นะผู้ชมวันนี้เกจิเยอะแยะเลยนะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมก็มานะ
ทำไมไม่อยู่ ขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณขอบพระคุณครับ ท่านชุนณัฐเดชจุดเทียนนวหรคุณนะครับ ท่านพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ครับหรือผู้แทนนะครับจุดเทียนน้ำมนต์ถวายพระเกจิคณาจารย์
นะครับเป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะที่ให้ผู้ชมชมไปพร้อมกันเลยนะครับถือว่าเป็นจุดปังจุดของ มูลนิธิอาจารย์สุบินนะครับโดยดร.สุบินนะครับ
เรียนเชิญท่านผู้แทนผู้การจุดเทียนน้ำมนต์เล่มที่หนึ่งครับ เรียนเชิญท่านผู้แทนอำเภอไทรน้อยท่านวัฒนชัย และท่านผู้มีนามต่อไปนี้นะครับจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์พระเกจิคณาจารย์ตามลำดับเลยนะครับกรุณาเดินมาที่เจ้าหน้าที่ที่ถือเทียนชนวนอยู่นี่นะครับ เรียนเชิญท่านจ่าเอกธนชัยสามาอาพัฒน์ผู้แทนอำเภอไทรน้อย นางสาวสิริวัลพรเลิศวิวัฒน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรี เรียนเชิญคุณดอกลักษณ์ฟักสุวรรณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรี เรียนเชิญท่านสามารถเจริญนนทสิทธิ์รองนายกเทศบาลเมืองบางบัวทอง เรียนเชิญท่านเชิดชัยแสงสีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเตางาม เรียนเชิญท่านธัญญาธำรงวินิจฉัย
ไลค์
ผู้จัดการใหญ่
หลายตัวจัง
หลายๆตัวหลายๆตัว
กิจการตลาดบริษัท
เหรอ
ยอด follow เยอะไลค์
เดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด
หลายตัว
วันนั้นผมไลฟ์ที่วัดสัมพันธ์ดูแสนคนนะ
จุดเทียนตามลำดับเลยครับจุดเทียนตามลำดับเจ้าที่จะ
ขายได้ไหม
เมื่อวาน
อำนวยความสะดวกนะครับ
ไลฟ์แสนคนเมื่อวาน
เรียนเชิญท่านวีรชาติเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรี
ไปไลฟ์ให้หลวงพ่อออสวัดบัวช้างดู 800,000 คน
เรียนเชิญท่านดร. วิเชียรเจริญนนทสิทธิ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรี
ดูเยอะ เลยก็เลยมาช่วยไลฟ์ให้เพราะคนอื่นไลฟ์ไม่เดิน
เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรยุทธ์
ไลฟ์นี่ไป 50,000 ฝ่าแล้ว
ตาสมยามอาจารย์คณะนิติศาสตร์
มันชอบดูมันชอบ
ใช่ใช่
บูรพามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
เดี๋ยวนี้ที่พึ่งของมัน
ที่มันไม่ดูทีวี
ครับ ผมจะประกาศรายชื่อไว้ส่วนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะประกาศต่อนะครับ
ข่าว
วันนั้นอาจารย์ปลุกเสกไว้ครูหรืออะไรแหละอาจารย์ขาวบอกอยู่บอกให้ไปดิมันเพราะท่านมาอยู่ผมไม่ได้ไปติดงานไม่ได้ไปหาอาจารย์สักทีเลย
เออ
ยังมีเวลาว่ะมีเวลา
อืม ก็ไป ไป ถ่ายแม่งไปมีหน้าที่เนาะ
ครับเรียนเชิญท่านผู้มีงานต่อไปนี้ต่อเลยนะครับเรียน
<laughs> หลวงปู่ก็มีหน้าที่เสกเนาะ
เออ
เชิญ
<laughs> แล้วก็เผยแพร่ไปนะปู่เนาะเผยแพร่ไป
เสี่ยวิชัยนะฮะ เรียนเชิญคุณหวังเห่านะครับต่อเลยครับ
ไอ้ตู้เห่า
<laughs> ปู่ชื่อคล้ายกันเลย
อืม
ชื่อคล้ายกันเลย
มิสเตอร์หวังเห่า please
บรรยากาศนะผู้ชมนะให้ผู้ชมชมนะครับ
next lady
นี่หลวงพ่อนะหลวงพ่อวันนะครับเกจิอาจารย์นะผู้ชม
เอานี้เลยเอาที่ห้อยพานหลับเข้าไป
เกจิอาจารย์เนี่ยวันนี้เยอะท่านผู้ชม
คุณโจหยางคุณบีบีคุณโหไห่เซี่ยว
พาเขาหน่อยใช่ต้องพา
คุณโจหยางคุณบีบีคุณโหไห่เซี่ยว
เขาไม่เข้าใจ นะในบรรยากาศท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล
คุณจันสุดากิจ วิราช ต่อเลยครับ
นะครับ นี่หลวงปู่แปะแห่งวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชม อันนี้หลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้ว นะครับวัดกลางบางแก้ว
พระเกจิคณาจารย์มีเจ้าพระคุณสมเด็จเป็นองค์ประธาน พระวิปัสสนาจารย์ประกอบด้วยหนึ่งหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสีหลวงพ่อเจ้าคุณสมบูรณ์วัดหลวงรัตนาราม สองพระครูวิสุทธิคุณหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อย สามพระครูยติธรรมานุยุทธหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ สี่หลวงพ่อเจ้าคุณพระนันทวิทยาภรณ์หลวงพ่ออ่าง ศิษย์พระครูสังฆาพระครูเสนรักษ์สัญญาหลวงพ่อคง ข้าพระครูพิสารอุทัยสารหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตรอยุธยา พระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดถ้ำพระพุทธโฆสิจังหวัดตรัง พระครูรัตนภาวนาวิสุทธิ์วัดแก้วเจริญอัมพวา พระปลัดตะวันอิทธิโชโตพระอาจารย์แจ้วัดน้องประชาสารอยุธยา หลวงพ่อครูบาโชคชัยปิยวุฒโธวัดเจตวนาราม และเรียนเชิญ ท่านอาจารย์ดร.สุบินและแม่ครูฟ้าใส จุดเทียนน้ำมนต์ถวายประธานสงฆ์เรียนเชิญท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับ เทียนน้ำมนต์ที่ประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้คือพระเดชพระคุณ พระอุดมสิทธินายกเปรียญธรรม9ประโยคปริญญาเอกรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี
เชิญ
คณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมคณะพระเถระ มีท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิราลังการ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นต้น จากนี้ พระสงฆ์ทั้งนั้น จะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์และเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานและพระเถรานุเถระ
เชิญครับ
วิปัสสนาจารย์จะได้นั่งลงอธิษฐานจิต เชิญทุกท่านอยู่ในความสงบสงบกายสงบวาจาสงบจิตเพื่อรองรับบารมีแห่งพระรัตนตรัยและองค์อินทร์สักกรินเทวาธิราชปางสี่หูห้าตาสืบไป วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตังพรูธามังคลัง
ปริตานุภาโว สทาระหะโต ติ ปริตวานเมตังสเมตาภะทัน ตัง อ วิคิตจิตาปริตังปนัน ตุ สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโม คทัง สัพเพ กาเมจรูเป กิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน เทเประเทจะคาเมตรุวนาหะหะเน เทหะวัตุมหิเข เต
เป็น บรรยากาศนะครับที่ท่านนะอาจารย์สุบินท่านพาวิเศษวัตถุมงคลคุณผู้ชมนะ
ภุมมาจายันตุเท วาจระภรวิกเม
ที่หลายคนหลายท่านเนี่ย
ยะขะคันธพนา
มา แล้วก็เตรียมรับวัตถุมงคล
คา
นะครับผู้ชมก็ถือว่าเป็นจุดปัง
ติทันตาสันติเก
จุด แข็งอย่างดีนะพระพุทธคุณของท่านที่ปลุกเสกเนี่ย
ยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนัน
ถือว่าเป็นสุดยอดสุดปังแห่งปีก็ว่าได้นะถ้าใครที่ได้
ตุ ธัมมัสสวน
มาก็
กาโร
จะรู้นะว่าพุทธคุณ
อายัมป ทัน
สุดยอด
ตา
นะ
ธัมมัสสวนกาโร อายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกา โร อายัมป
เดี๋ยวเรา วันนี้
ทัน
สบายดีสบายดีสบายดี
ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆ สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอาทเว จะทวาทสัจจะสหัสเกปัญจสตสหัส นินามามิสิรสาอหังเตสังฆัม จะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจ ยาสัจจะจตุเวสติสหัสเกนะสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆมัญจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสส สัมพุทเทนะวุตรสเกอาทจตาริสสหัส เวสติสตสหัสานินามามิสิรสา ธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเว สัพเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวะ ตาเสวเตนิกนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิ ระติติโนนะโมอุปัตยาราธาสรตนาสสะตุกานะโมอุปกาติตาสตาสวัส ยาสปินะโมการะปภาเวนวิกาชันตุปัต นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพ นะโมการาสเตเชนะวิธิ มิเตชวาภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจา ราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุตาวติงสานังเทวานัง สุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุยามา เทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุ